สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้มีของเล่นชิ้นใหม่ จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเรียกภาษาบ้านๆง่ายๆเลยก็คือแลนมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เนี่ยหน้าตาจะประมาณอย่างนี้ เห็นไหมครับ มีวัด พิกัด GPS ความลาดเอียง ความสูง เข็มทิศนะครับ มีอีกรุ่นหนึ่งเขามีวัดชุบลมด้วย แต่รถผมเป็นรถโฟร์วินเนาะโดนขี้โคลนบ่อยเดี๋ยวมันก็เจ๊งก็เลยไม่ได้เอาเป็นรุ่นนี้มานะครับ ผมซื้อจาก Shopee ครับเนี่ยราคาก็ประมาณนี้เลยเนาะ เลยจะมาเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยเนาะ ได้ดูพร้อมๆกัน คือบอกตรงๆนะ <coughs> ผมคิดว่าเฮ้ยตัวน่าจะใหญ่กว่านี้ เห็นกล่องมาถึงที่บ้านก็รู้สึกงงๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้เสียบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เสียบ OBD2 นะครับ เป็นใช้ระบบสัญญาณ GPS เพราะฉะนั้นติดตั้งได้ในรถทุกรุ่นที่มีไฟ 12 โวลต์ นี่บอกกันเลย นี่คือข้อดีของเขา กล่องก็ประมาณนี้เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราเปิดกล่องด้านในกัน ในกล่องก็ นี่เป็นตัวเครื่องเนาะ เห็นไหมครับตัวเครื่อง เล็กกระทัดรัด เป็นลายเคฟล่าด้วยเห็นไหม ลายเคฟล่าเลยหน้าจอ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมมาดูสวยพอดีแหละ แล้วก็มี ใบการันตีอะไรของเขาเราไม่ต้องไปรู้หรอกเรารู้อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างดีกว่า อ่ะนี่มี ตัวยึด นี่ เห็นไหมครับ แล้วก็มีแจ็คไฟ 12 โวลต์ที่เสียบกับจุดบุหรี่มาให้นะครับ และนี่ก็เป็นตัวเสียบ นะครับ เอาไปต่อกับสายอะไรก็ได้ ACC ก็ได้เนาะ เดี๋ยว ผมจะลองจ่ายไฟที่บ้านดูก่อน ว่าหน้าตาเป็นยังไงเอามาเพื่อนๆดูกัน อ่ะเนี่ยครับ DC เห็นไหมครับ แล้วก็อันนี้ลบ ลบ แล้วก็อันนี้บวก เห็นไหมครับหน้าจอ ตัวนี้รับสัญญาณ GPS ตัวนี้แสดงสถานะไฟ 2 โวลต์ ตัวนี้ค่า E ค่า N นะครับ เห็นไหมครับ สงสัยไฟจะไม่พอผมว่านะ โอเค เดี๋ยวไปลองรถดูครับ นี่นะครับ ผมก็เอามาติดตั้งบนรถแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ เอามาทดสอบดูนะครับ ตั้งประมาณตรงนี้ เมื่อวานที่มันดับอะครับ เพราะว่าตัวจ่ายไฟของผมอะมันจ่ายไฟได้น้อยได้แค่ 11 โวลต์กว่าๆ พอวันนี้เห็นไหมครับ มาอยู่ที่รถ 12.4 ก็ใช้งานปกตินะครับ ในโทรศัพท์เนี่ยดูสีซีดๆนะ แต่ว่าตัวจริงเนี่ยค่อนข้างที่จะ สีสดเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บสายไฟก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดูโดยรวมอีกทีนึงว่าเก็บยังไงแบบไหนเนาะ แต่ว่า คุ้มจริงๆแหละ เดี๋ยวเก็บสายไฟเสร็จผมจะมาอธิบายว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสายไฟเนาะที่เก็บ นี่ครับเก็บง่ายๆเห็นไหมครับ เดินตามแนวกระจกเนี่ยครับมา แล้วก็มาเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าแลนมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้โอเคจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้ เพื่อแอบสายไฟนะ แต่ให้ดูว่าเอ้ยมันโอเคจริงๆแล้วมันโดนใจเราจริงๆแล้วอย่างเงี้ยครับ สำหรับคนถามว่าพี่ไม่เจาะมันทำไมเดี๋ยวเสียของ ผมมี control หน้าตรงนี้อีกนะครับสำรองเอาไว้นะครับรถมันเก่าแล้วก็ต้องมี ชิ้นส่วนสำรอง เผื่อมีปัญหาแตกหักจะได้ไม่ต้องหาให้เหนื่อยโอเคเข้าเรื่องแรงมิเตอร์ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง เหมือนเขาจะมีตัวหน่วงให้นะสตาร์ทเครื่องประมาณสัก 10-15 วิ ถึงจะติดนะครับ เห็นไหมครับ ในโทรศัพท์เนี่ย สีอาจจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่นะแต่ตัวจริงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยมาก แล้วก็ไม่ได้แยงตาในความคิดผมนะในความคิดผมย้ำเลยนะเพราะว่า ผมซื้อเองไม่มีใครให้ผมมารีวิวผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมบอกไว้ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะตัวนี้ที่ผมชี้เนี่ย จะเป็น เข็มทิศดิจิตอลนะครับ เวลารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาก็จะหันให้เนาะ นี่มันก็ตรงทิศแหละนี่ทิศเหนือ ตัวนี้ วัดความให้ไงเวลารถขึ้นเนินน่ะรู้ว่าขึ้นได้กี่องศาอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ย รถตะแคง นะครับตะแคงซ้ายตะแคงขวา นี่ผมจอดไม่ตรงกันนะผมบอกเลย ตัวนี้เป็นค่าตำแหน่ง ของค่า E ค่า N นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น วัดความเร็ว นะครับใช้ระบบ GPS วัดนะครับ มีคนเคยทำคลิปรีวิวรุ่นพี่ ตัวนี้ครับซึ่งราคาสูงกว่ามีระบบวัดลมยางด้วยเขาบอกว่า GPS ตัวนี้เนี่ย จะเร็วกว่าเรือนไมล์นะครับอย่างเช่นว่าเรือนไมล์วิ่ง20ตัวนี้จะเป็น25หรือ27เดี๋ยวยังไงถ้าผมมีโอกาสใช้รถคันนี้ก่อนที่จะลงคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นท้ายๆให้เพื่อนๆดูกันว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ ต่อมาเป็น ค่าวัดโวลต์นะครับว่าตอนนี้รถเราปั่นไฟได้เท่าไหร่ซึ่ง ถามผมว่าตรงไหม ดูนะตรงนี้19 11.9 วัดโวลต์และความร้อนได้ 12.6.7 ต่างกันเกือบ1โวลต์เลยนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมนะบอกตรงๆ ส่วนตัวนี้เป็นนาฬิกาเราเนี่ยไม่ต้องไปตั้งอะไรมันเลยนะเพราะว่า ตัวนี้จะรับสัญญาณ GPS แล้วก็นาฬิกาก็จะตรงตามนี้เลยเราไม่ต้องไปตั้งอะไรส่วนตัวนี้ขอพูดแบบตรงๆไม่อายนะครับว่าไม่มีข้อมูลจริงๆว่ามันคืออะไรแต่คิดเอาเองนะว่าน่าจะเป็นความสูงจากระดับน้ำทะเล นะครับอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้ <laughs> ไม่มั่วนะ แต่ถามว่าโดยรวมเนี่ย รู้สึกไง คือผมชอบมากเลย เห็นไหมครับดูบรรยากาศในรถ คือมันดูหรูหราขึ้นมาเลยนะครับดูหรูหราขึ้นมาเลยผมบอกตรงๆมันดูรถมีสีสันดูน่าขับขึ้นเลยนะในความคิดผมนะผมมองว่า ดีกว่าซื้อแลนมิเตอร์ที่แบบอันละ400-500ที่มาตั้งแล้วมันเป็น เหมือนกับรถ มิซูผมอะอย่างนั้นดีกว่า ไม่ใช่ของเขาไม่ดีนะแต่ว่าในความคิดผมชอบแบบนี้มากกว่า แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเงินที่เราจ่ายไป 2,000 กว่าบาท จะอยู่ได้สักเท่าไหร่ ถ้า2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีเนี่ย ผมว่าคุ้ม ถ้าสมมุติ 6 เดือนพัง ถือว่าไม่คุ้มอันนี้เราพูดแบบ ตรงๆกันเลยนะ ก็โอเคนะครับสำหรับแลนมิเตอร์ตัวนี้ เอามารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆดูกันก่อน แล้วถ้ามีโอกาสเรื่องความเร็วเรื่องเวลาผมไปวิ่งในสวนวิ่งขึ้นบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสถ้ามันยังไม่พัง จะมาคุยให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะวันนี้ก็ฝากไว้คร่าวๆให้ดูว่าแลนมิเตอร์หน้าตามันเป็นประมาณนี้ทำได้อย่างนี้ติดตั้งได้เลยแค่เดินไฟบวกลบเขาก็มีปลั๊กมาให้แล้วนะครับเสียบกับที่จุดบุหรี่ได้เลย ไม่ต้องต่อ OBD2 port นะครับใช้ได้ในรถทุกรุ่นที่มีไฟ 12 โวลต์ครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ